ราเมนข้อสอบหน้าไก่ทอด ในซองราเมนข้อสอบจะประกอบไปด้วยน้ำซอสเข้มข้น ผงปรุงรส และเส้น นำไก่ทอดพริกแกงที่ทำไว้แล้วมาอุ่น ต้มน้ำให้ร้อนใส่ซอสเข้มข้นลงไป พอน้ำซุปเดือดเต็มที่แล้ว ใส่ซอสกระดูกปลาเข้มข้นลงไป น้ำตาลนิดนึงให้รสกลมกล่อม หลังจากนั้นลวกเส้น 2 นาทีครึ่ง ตักเส้นใส่ชามแล้วโรยผงพริกลงไป ท็อปปิ้งด้วยไก่ทอดพริกแกง โรยต้นหอมญี่ปุ่น พริกไทย ตามด้วยน้ำซุปเดือดๆลงไป หลังจากนั้นก็ทานให้อร่อยสิครับ